The prototype planes you discovered are part of a massive order for ordnance and vehicles,
เราได้ เจอเครื่องบินรุ่น ต้นแบบซึ่งพบว่า เป็นส่วนหนึ่งของคำสั่งซื้อยุทโธปกรณ์และยานพาหนะจำนวนมากรวมถึงเครื่องบินรุ่นต่อ
including next-generation aircraft.
ไป
The order was placed by Edward Page, who we believe was acting as a proxy for Tong and KPR.
คำสั่งซื้อดังกล่าว จัดทำโดยเอ็ดเวิร์ดเพจซึ่งเราเชื่อ ว่าเขาทำ หน้าที่เป็น ตัวแทนของนายพลโพโพวิชโทง
General Popovich, Edward Page, General Tong.
และกองกำลัง KPR ทั้ง 3 คนนี้ได้สังหารชาวอเมริกันไปแล้ว
These three men have killed thousands of Americans, and they're not finished.
หลายพันคนและไม่มีท่าทีที่จะหยุด
Phantom Unit will be deployed to Pakistan to secure intel about their next target.
โดย Phantom Unit จะถูกส่งไปยังปากีสถานเพื่อ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายต่อไป
This is an unsanctioned military action in a foreign country.
นี่เป็นปฏิบัติการทางทหารที่ไม่ ได้รับอนุญาตในต่างประเทศ
Do whatever it takes to prevent another attack on American soil.
แต่เราจะต้องทำทุก วิถีทางเพื่อป้องกัน การโจมตีในดินแดนอเมริกันอีกครั้ง ข้อมูลที่ เราได้มาจาก
Information found in the weapons factory indicates that the cyber attack was coming from Gurdal, a remote village in Pakistan.
โรงงานในไซบีเรียได้บอก ว่าการโจมตี cyber attack มาจาก หมู่บ้านที่ชื่อว่าเกอร์ ดาว เป็นหมู่บ้าน เล็กๆในปากีสถาน จ่าอาวุโสคาร์
While Master Sergeant Carter provides air support,
เตอร์จะมาเป็น air support ในภารกิจนี้ ใน ขณะที่ หน่วย Phantom Unit และหน่วย
Phantom Unit is attached to a regiment of Rangers and sent to Gurdal to locate the source of the attacks.
Ranger ทำการ แทรกซึมเข้าหมู่บ้าน ในขณะที่ Air Support ทำการ โจมตีหมู่บ้าน โอเค มาเข้าเกมกันเลย นกพังอาจวันที่ 15 จากคาร์เตอร์ Hawk 2 ยาน Black Hawk Phantom Unit เราใกล้ถึงหมู่บ้านเกอร์ดาวแล้วสถานะเป็นยังไงบ้าง Gamma 2 ตอนนี้ทีมเตรียมพร้อมแล้ว bro ข้าศึกเพียบเลยตรง outpost ช่วยจัดการพวกมันให้หน่อยนะ รับทราบ Hawk 2 เดี๋ยวจัดการให้เอง รับทราบข้าศึกเพียบเลย จัดการได้ โอเค มา ยิงต่อไป ยิงต่อไป โอเค ยังอยู่อยู่เหรอ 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 ไป โอ้เพียบเลยวัยรุ่น จัดการมัน โอเค พื้นที่เคลียร์ ไปต่อ เฮ้ย RPG ระวังโว้ย เดือดจริงด่านนี้ มา ยิงไปก่อน โอเค ต่อไป โอ้ไม่โดนเลย เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน มา โอเคเรียบร้อย Hawk 1 ข้าศึกเพียบเลย เยี่ยมมาก Hawk 2 Hawk Unit หน่วย convoy กำลังเข้ามา จัดการพวกมันให้ที โอเค โอ้ ข้าศึกเพียบเลย จัดการมัน โอเค ยิงต่อไป ยังไม่หยุดยั้ง โอเค เร็ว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 ยิงต่อไปยิงต่อไป สวยงาม จัดการตรงนี้ที โอเค ต่อไป ยิงถังน้ำมัน สวยงาม เดือดจริงด่านนี้ เล่นเป็นจ่าคาร์เตอร์ <laughs> เป็นตัวละครสมทบทั้งภาค 2 3 4 ไม่แน่ใจว่าภาค 2 แกมีบทบาทเยอะไหม Bravo 1 โอเคหน่วย unit เข้ามาแล้ว Hawk 2 จัดการข้าศึกให้หมด โอเค สวยงาม ยิงต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โอเคหมดหรือยัง เฮ้ย ระวัง RPG โว้ย เฮ้ย ยิงมัน โอเค ยิงมัน สวยงาม โอเค เพียบเลยวัยรุ่น ยิงมัน ยิงมัน โอเค สวยงาม เฮ้ย โอเค ไปลุยกันต่อ เดือดจริงด่านนี้ เฮ้ย RPG อีกแล้ว ระวังเว้ย อีกแล้วเหรอ ขยันยิงจริงๆ ต่อไป ยังไม่หยุดยั้ง โอเคหมดหรือยัง หมด โอเค ไล่เคลียร์หมู่บ้าน เฮ้ย ยิงมัน สวยงาม แม่งมาอีกแล้ว โอเค ข้าศึกล้มแล้ว Bravo One สะพานเคลียร์แล้ว ขอบใจ Hawk One กำลังข้ามไป โอเค นี่คือ Bravo One เราข้ามมาแล้ว รับทราบ Bravo One คาร์เตอร์ทำลายสะพานเลย สวยงาม โอเค <laughs> ด่านนี้ไม่มีอะไรมาก เคลียร์ทางให้กับ Phantom Unit โอเค เราใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว ไว้เจอกันอีกฝั่งหนึ่งของอุโมงค์นะ Bravo One ข้าศึกเพียบเลย ไหนวะ Bravo One สัญญาณไม่ดีเลย ให้ตายเถอะ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวจัดการพวกมันให้เอง โอ้ยมันยิงกูเละเทะเลย เดือดจริง ไหนสีแดงยิงหมด RPG
Enemy vehicle down.
นะ แม่งเลย โอเค เฮ้ยรถ สวยงาม หมดหรือยัง โอเค
Looks like we missed the party.
ดูเหมือนฉันผ่านปาร์ตี้ไปนะ เซอร์ไพรส์ Happy Birthday รู้อะไรไหม นี่คือลานลงจอดของเราเว้ย เยี่ยมมาก Bravo One โอเคทำลายรถข้าศึก ยิง ยิง โอเค สวยงาม ยิงต่อไป ยังไม่หยุดยั้ง มา คุมกัน convoy โอเค เคลียร์ หมดหรือยังหมดหรือยัง
Carter, we're near the first tower.
คาร์เตอร์ เราใกล้ถึงหอคอยแล้วจัดการมันเลย เดี๋ยวนะ เคลียร์รถก่อนทำลายหอคอยโอ้ยหัวปีหัวปี โอ้ย recharge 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 ยิงต่อไปยิงต่อไปยังไม่หยุดยั้ง โอเค อีกตัวหนึ่ง โอเคเรียบร้อย Hawk One หอคอยถูกทำลายแล้วรับทราบกำลังไปหอคอยต่อไป ทำลายหอส่งสัญญาณ หมู่บ้านเล็กๆว่าไม่เล็กนะพี่ชาย โอเคทำลายหอคอยที่2แล้ว ยิงต่อไปยังไม่หยุดยั้ง โอเค ไปไหนพี่ชายปรึม เร็วๆๆๆๆไม่โดนเดี๋ยว recharge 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 โอเคสวยงาม หอคอยถูกทำลาย รับทราบกำลังไปหอคอยอันที่3มา จัดหนักแบบไฟกระพริบ โอเค อะไรวะเข้า cutscene เฉยเลย โอ้แม่งเอ้ยเราถูกโจมตีหอกำลังตก โอ้ Bravo One Hawk Two ล้ม มีใครไปช่วยได้บ้าง นี่คือดาวกำลังเข้าไป พี่คาร์เตอร์ไม่ตายบอกเลย รอดได้ไงก่อน แข็งใจไหมคาร์เตอร์เรามาถึงแล้ว เราถูกล้อม แม่งล้อมเราหมดเลยให้ตายเถอะเราก็ต้องการกำลังเสริม นี่คือวอชิงตันวอลเกอร์กับฉันกำลังเข้าไป คาร์เตอร์ รีบไปได้แล้วให้ตายเถอะ หน่วย Phantom Unit ถูกส่งไปยัง
Phantom Unit is deployed to Pakistan to secure intel pertaining to their next target,
ปากีสถานเพื่อ ทำการเก็บข้อมูล รวม ถึงเป้าหมาย Edward Page
Edward Page. This operation is an unsanctioned military action in a foreign country.
ภารกิจนี้ไม่ได้เป็นภารกิจอย่างเป็นทางการของ กองทัพที่ทำในต่าง ประเทศ
Given the stakes,
ซึ่งมันเสี่ยงมากๆเราต้องทำทุก
you've been cleared to do whatever must be done to prevent another attack on American soil.
อย่างไม่ว่าจะยังไงก็ตามเพื่อประเทศอเมริกา แปลคร่าวๆประมาณนี้ โอเค เข้าเกมเลย Blood Sand วันที่ 15 สิบโทเจมส์วอลเกอร์ Phantom Unit หมู่บ้านเกอร์ดาว ปากีสถาน กำลังเข้าไปโว้ย โทษที ผมเข้าไปไม่ได้ เอ้าใช่อย่างนั้น โอเค รีบไปช่วยพี่คาร์เตอร์ดีกว่า
Found a path leading directly to the village.
เราต้องไปทาง นี้ เร็วเข้า
Let's move.
นำไปเลยพี่วอชิงตัน เป้าหมายของเราคือเพจเขาเคยเป็นหน่วย
This guy, Page, he used to be Special Forces.
Special Force ก่อนถูก จับโดยพวกก่อการร้ายอาหรับ
Got captured by Al-Qaeda terrorists.
เขาถูกจับเป็นตัวประกันแทนที่จะหนี
He took out a guard,
เขากลับเข้าร่วม
but instead of escaping, he joined them.
กับพวกนั้น
Started calling himself the Zealot.
แล้วเขา ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเซลอต
Called America an imperialist hegemon.
และเรียกอเมริกาว่าเป็น จักรวรรดินิยม เขาควรตายในฐานะผู้ก่อการ
Says he'd rather die as a terrorist than live as an accomplice.
ร้ายมากกว่าผู้รักชาติ โอเค
Got an enemy outpost ahead.
โอเค เอาโพสอยู่ข้างหน้าแล้ว โอ้ให้ตายเถอะเราถูกโจมตีหอกำลังตก โอเค ต้องรีบไปช่วยแล้ว Bravo One Hawk Two ล้มแล้วรีบไปช่วยพวกเขาเร็ว ครับ โอเค กำลังไป
We link up with Downs at the crash site.
โอ้ยเพียบเลยให้ตายเถอะโอเค พักผ่อนนะพี่ชาย ยิงโอเค ทนไว้คาร์เตอร์เราใกล้ถึงแล้ว แม่งเอ้ยเราถูกล้อม บรรจุกระสุน
This is Washington.
โอ้ยเพียบเลยวัยรุ่น
Walker and I are inbound.
โอเค ไป เฮ้ยระเบิด เอาขึ้นไป What the fuck โอเค ยิง โอเค
The area's clear.
พื้นที่เคลียร์
Let's enter the village.
รีบเข้าหมู่บ้านดีกว่า บรรจุกระสุนที่เรียบร้อย ไป โอเค game save เรียบร้อย คาร์เตอร์ไอ้ตาสิวะ
Washington! Walker!
วอชิงตันวอลเกอร์เราต้องการกำลังเสริมเว้ย กูมาแล้ว โอเค โอ้ยระเบิดเอาระเบิดไป ไป โอ้ยจัดการมันโอเค บรรจุกระสุน ขาช่วย แม่งมาจากไหนเยอะแยะวะ โอเค พักผ่อน หาที่กำบัง ข้างบนสวยงาม แม่งมาอีกแล้ว โอเค โอ้เพียบเลย เอาอีกแล้วเอียงซ้ายไปขวาอีกแล้ว มามุกนี้อีกแล้ว เฮ้ยบรรจุกระสุน เร็วเข้าเร็วเข้า โอเค เรียบร้อย หมดหรือยัง บรรจุกระสุน พ่อมาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไป เร็ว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 โอเค
Area's clear.
พื้นที่เคลียร์
We've got anti-aircraft batteries
เรามีปืนต่อต้านอากาศยานอยู่ในตำแหน่ง
Copy. We'll take them out.
รับทราบเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง
Walker, Washington,
วอลเกอร์วอชิงตัน
take out those AA batteries.
จัดการปืนต่อต้านอากาศยาน
Anderson and I will check the crash for survivors.
เอเดสันกับฉัน
Good luck.
จะไปเช็คเครื่องบินตก โชคดีนะเพื่อน กูอีกแล้ว ทำไมต้องเป็นกู ฉันแล้วไม่เข้าใจ โอเคนำไปเลย ไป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 เฮ้ยข้าศึกเว้ย ใจเย็นใจเย็น โอเค เยี่ยมมาก รีบไปกันต่อ เฮ้ย ไป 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 พักผ่อน มาเยอะจริงๆ โอเคระวังข้างบนไว้ ใส่หัวมันบรรจุกระสุนเร็วเข้า บู๊กับพวกมันต่อเร็ว ไป สวยงาม เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ ไม่มาอีกแล้วไป บรรจุกระสุน เร็วเข้า
Hostiles on the far side of the bridge.
ข้าศึกอยู่ตรงสะพาน โอเค
Can't even return fire.
เราจัดการมันไม่ได้เราต้องตีโอพวกมัน
We need to flank.
โอเค ไป เดือดจริงบรรจุกระสุนแล้ว เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
Go take out the AV.
ต้องจัดการ AV จัดการยังไงก่อนวะ นะ โอเคไม่เห็นถังน้ำมันละ เอาได้หนาไปกิน ได้ไหม เรียบร้อย
Nice work.
เยี่ยมมาก
We're getting close to the anti-aircraft gun.
โอเค เราเข้าใกล้ถึงปืนต่อต้านอากาศยานแล้ว เดี๋ยวบรรจุกระสุนให้เรียบร้อย เดือดจริงด่านนี้กูอย่างชอบ โอเคลุยกันต่อ เฮ้ยหลบก่อน 1 2 3 4โอเค 5มา 6หมดหรือยัง 7โอเคสวยงามบรรจุกระสุนให้เรียบร้อย ไปลุยกันต่อ ข้างหน้าตีนเพียบ ระวังไว้
There's the AA battery.
โอเค เจอปืนต่อต้านอากาศยานแล้ว
Rig a C4 charge.
โอเค ไป ไป เฮ้ย ไป เอายังอยู่อยู่เหรอ บรรจุกระสุนให้เรียบร้อย ข้างบนสวยงามโอเคเคลียร์ โคตรเดือดและเหนื่อยในเวลาเดียวกันมา เซต C4 C4 ที่ไม่ใช่โซฟา โอเค ในเวลาถอยร่น กดเรียบร้อย
American! This is Washington.
ไอ้พวกอเมริกัน นี่ วอชิงตัน
We've taken out the anti-aircraft battery.
เราทำลายปืนต่อต้านอากาศยานเรียบร้อยแล้วรับทราบฮอกวันเรากำลังเคลียร์หอคอยอันที่3วอลเกอร์วอชิงตัน ระวังข้าศึกให้ดีๆครับ แม่งยิงกูเอาเลย โอเคพักก่อนนะพี่ชาย ไป หมดหรือยัง โอ้โหเพียบเลยวัยรุ่น ไป ไป โอเค
Time to get back to our primary objective,
วอ ลเกอร์ ไปทำ ภารกิจหลัก
capturing Edward Page. Let's go.
ตามจับเอ็ดเวิร์ดเพจเร็วเข้า โอเค ทำลายหอคอยอันที่3เรียบร้อย ไปทำภารกิจหลักของเราต่อ เพียบเลยวัยรุ่น เฮ้ย เวลาเบิดระเบิดบรรจุกระสุน โอเค แกมมาโท ไม่มีผู้รอดชีวิตจากจุดตกรับทราบ กำลังไปจับเอ็ดเวิร์ดเพจรับทราบ เฮ้ยพี่คาร์เตอร์รอดอยู่ เฮ้ยระเบิด บรรจุกระสุน โอเค ไปกันต่อจ้ะ โคตรเดือด มาโอเคไปไล่วายร้ายกันดีกว่า วอลเกอร์ช่วยเราด้วย กำลังไป แม่งเอ้ยหาที่กำบัง ผมยิงไม่ ได้
Give me a sit rep.
เราถูกล้อมมันมีสไนเปอร์อยู่ชั้นบนของหอคอย
Hawk 2, this is Washington.
Hawk Two ที่วอชิงตัน
We've got Rangers pinned down by sniper fire, requesting air support.
เราเจอหน่วย Ranger ถูกล้อมด้วย พวกสไนเปอร์ ขอกำลังเสริมที รับทราบ air support กำลังเข้าไป โอเค มาจัดหนักพวกมันได้เลย โอเคสวย สวยงาม มามามา ไป ไป โคตรเยอะ เยอะจัด เยอะจัด เยอะจัดบรรจุกระสุนเร็วเข้า โอเค เยอะจริง เคลียร์
Walker, we need to confirm the kill on that sniper or take him out.
วอลเกอร์ เราต้องไปจัดการสไนเปอร์ โอเคได้
Gamma 2, do we have any update on Page's location?
แกมมา ทู อัปเดต location ของเพจหน่อย ยัง
Let's hope that he wasn't our sniper. Leave him alive.
เรายังไม่เจอสไนเปอร์ เราต้องจับมันเป็นๆโอเค ยังไม่รู้ตำแหน่งของเอ็ดเวิร์ดเพจอยู่ที่ไหน ไล่หาไปเรื่อยๆ โอเค ไป ไป เช็คดีๆ เช็คดีๆ โอเค นะบรรจุกระสุนให้เรียบร้อย แล้วก็ลุยกันต่อ หมอบไว้ก่อนหมอบไว้ก่อน ไป โอ้โห โอ้โห เฮ้ยระเบิด เอาคืนไป โอเค ไป ไอ้หอกหักเอ้ย โอเค รีบไปกันต่อ ไป
Damn!
แม่งเอ้ย
General Butler's book on war.
อันนี้หนังสือ ของ นายพลบัตเลอร์ดีกว่า
Page was obsessed with it.
มันเป็นหนังสือโปรดของ เพลท
He was our sniper,
แล้วสไนเปอร์อยู่ไหน วะมันอยู่ไหนอ้อ
so where the hell?
อะไรวะ นายตามหาฉันอยู่ละจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
Find that bastard!
ตามหาสารเร็วนั่น ครับ ไป โอเค โอเค เราเจอเพจแล้ว วอลเกอร์กำลังไปจับมัน รับทราบ ตอนนี้นายอยู่ไหน อยู่ในหอคอย แต่เพจคือเป้าหมายหลัก ห่างจาก ตำแหน่งของเรานิดนึง วอลเกอร์ไล่เคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวฉันตามไปสมทบกับนาย ระวังตัวด้วย โอเคได้ กูอีกแล้ว ไปบู๊คนเดียว ทำไมต้องเป็นฉัน กิ้ง โอเค ไป แม่งเอ้ย ไป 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 บรรจุกระสุน กูอีกแล้ว ไป ไป โอเค ไป บรรจุกระสุน โอเค เอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้ ยิงอะไรของมันนั่นอ่ะ <laughs> เฮ้ย I see you มา บรรจุกระสุนให้เรียบร้อย เฮ้ย ยิง เดี๋ยว ไป ไป โอ้โห เยอะเลยมึง เฮ้ย ลบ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  โอเค โอ้โห โอ้โห ไป ไป ไอ้ตัวหนึ่ง ไป บรรจุกระสุนแล้วเข้า โอเค สวยงาม ไป เดือดจริงไม่โม้ โอเค ตามหา เอสเวิร์ดเพจ วายร้ายประจำซีรีส์ ที่ดีที่สุด โอเค มันอยู่ไหนวะ จัดการกับเอ็ดเวิร์ดเพจกูยังไม่เห็นมันเลย มันอยู่ไหนก่อน อ้าวเขาเซน ไอ้พวกจักรวรรดินิยมสารเลว ไอ้ห่ามเบียว
This is for COINTELPRO. For Operation Paperclip.
พวกมึงต้องตาย
For MK Ultra.
เฮ้ย
Walker, you still with us?
วอลเกอร์ นายโอเคนะ
Talk, you son of a bitch!
พูดมาไอ้สารเร็ว
There's no point in keeping it a secret.
มันไม่มีอะไรจำเป็นต้องพูดแล้ว
Too late.
นายมาช้าเกินไปอ้อ
General Tong is planning a second wave of attacks against the American Empire.
นายพลธง วางแผนที่จะโจมตีอเมริการอบสอง
The campaign is being coordinated from Dangun Airfield in North Korea.
พวกเขาได้เตรียมแผน เรียบร้อยแล้วที่เกาหลีเหนือ
Your nations will now pay for all the atrocities
ประเทศนาย ต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำ
committed in the name.
ประมาณ นี้
Shut your cake hole, you
หุบปากไอ้สารเลว
freak. Gamma 2, this is Sergeant Downs.
แกมาทู นี่
We've secured Page,
จ่าดาว เราจับ ตัวเพจได้แล้ว
and we have a location on General Tong.
และเรารู้ตำแหน่งของนายพล ธง
Sending the intel to you now.
ส่งข้อมูลไปแล้วนะ